เจอคอกนะครับตอนนี้ นี่นะครับ เมื่อวาน พี่แกตกเอา แม่ไปแล้วนะครับเหลือตัวหนึ่งเราก็ค่อยๆนะครับ แต่เราจะนั่งลงครับ แต่ยอดเอา เขาจะตื่นนะ แม่เขาก็อยู่ข้างใต้นี่นะครับเดี๋ยวตัวเดียว เดี๋ยวหาที่ยืนดีกว่า เข้าป่าแล้วครับ เดี๋ยวตัวเดียวนะครับปลาตัวไม่ใหญ่ เข้าป่าแล้วไม่กัดด้วย เข้าป่าก็ไม่ตามครับผมปล่อยมันไป หาคอกใหม่ เจอคอกที่สองครับผม นู้นกลางน้ำเลย สุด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  ทิ้งนะครับสปินเนอร์เบททิ้งลงไปเฉย เดี๋ยวลองเปลี่ยนสีครับ ตอนนี้เป็นสีส้ม เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีปนินดูสีเกล็ดๆครับ โอ้มานี่ละเร็วจัด เข้าป่ามันจะกัด เดี๋ยวลอง เปลี่ยนเป็นสีนี้ดูนะครับ ขึ้นแล้ว มีการนับหัวชนนะผม เดี๋ยวเรามาตีตรงนี้ดีกว่าครับ เอาหัวไปกระแทกแล้วนะครับเมื่อกี้ ตรงนี้ก็ตียากนิดนึง แต่ก็ตีได้อยู่ นี่ครับแม่มันปึ๊บ เห็นไหมครับ เห็นแม่มันไหม ไม่ใช้ spinnerbait ก็ได้นะครับ ใช้เป็นกบตัวใหญ่ก็ได้ อยู่เลยครับ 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 อยู่แล้วครับ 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 โอ้โห ทุกคน ปลาใจแตก โอ้ โอ้ยไม่เถอะ อ๋อ ตามหัวตัว ทุกคนครับผม โอ้ยมันก็ตัว นี่นะครับ สปินเนอร์เบทเมาโบสี ลายเกล็ดปลานิล ฮัลโหลครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
ครับมีอะไรครับผม
ครับ อันนี้ใครนะครับ
ดีมครับผมมีอะไรเหรอครับ ใครวะ เห็นไหม นี่ทุกคน เมื่อกี้ใครโทรมาก็ไม่รู้โอ้โหทุกคนดูครับ ดูหัวกับมือโอ้โหเล็กนะครับเดี๋ยวลองตีอีกตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะปล่อยนะครับ ไม่รู้เขาจะกินหรือเปล่านี่กระชากเลยวันนี้กัดโหดมาก นี่ก่อนนะอย่าไปอื่นนะ กินสี สีปนินนะครับเขาเรียกสีปนินผมเรียกสีดำกิดจุด <laughs> โอ้โหตัวเล็กจัดโคตรเล็ก ปลดปลาก่อน เข้าแน่นแล้วเลย ว้า อีกแล้ว เข้าแน่นซะด้วย นี่ครับ spinnerbait นะครับเหยื่อลวดนะครับ มันก็จะบิดบิดเบี้ยวๆหน่อยนะครับโดนปลา แล้วก็ดัด ดัดคืนนะครับดัดคืนแต่งแต่งครับ แต่งแต่งทรงนะครับ ก็ลองตีดูถ้ามันพิ้วแล้วก็โอเคใช้ได้ ไหนเนาะคอกมัน ตอนนี้ผมมาตี รอน้องมันนะเนี่ย ยังอยู่ยังอยู่ ลองตีตัวนึงครับ เผื่อตัว อีกตัวหนึ่งกัดนะครับ อุ้ยอยู่เลยครับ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 ย้ำครับย้ำครับ ย้ำครับ ย้ำครับ โอ้โหงัดเลยครับสาย บี สามสีเดิม โอ้โหไซส์เดียวกันเลย ไซส์เดียวกันเลย ไซส์เดียวกันเลยครับทุกคน โอ้โห ไซส์เดียวกันเลยครับเละครับบอกเลยครับ ไซส์เดียวกันเลยครับ ไม้เดียว โอ้โห โอ้โหขึ้นคู่ครับ ตัวเล็กจัด นี่ครับ สปินเนอร์เบทเมาโบครับผม โอ้โห ตัวตัวนี้เดี๋ยว จะจับให้ดูครับ ระวังนะครับจับอย่างนี้เบ็ดครับโอ้โห เดี๋ยวปลดปลาก่อน โอ้โห ไม้ต่อไม้ ขึ้นคู่เลยครับ โอ้โหขึ้นคู่เลยครับสีเดียวกันตัวเดียวกันเลยนะครับทุกคน นี่ครับใช้เวลาทั้งหมด แปดนาทีครับสองตัว นี่ครับใช้เวลาแค่แปดนาทีครับสองตัว สปินเนอร์เบทนะครับทิ้งลงครับกระชากเลยนะครับกัด อยู่เลยดูดิ สีนี่เลยนะครับ สุดยอด ก่อนนี้ครับได้คู่นะครับเดี๋ยวจะปล่อยนะครับเดี๋ยวจะปล่อยตัวเล็ก ไปอย่าดิ้นอย่าดิ้น ดิ้นเยอะ ไปเลี้ยงลูกนะนี่ <laughs> เก็บคู่เก็บคู่ double kill double kill ครับ ไปแล้วไปแล้วไปดีๆ ไปแล้วครับ โอเคครับโอเคไปแล้วหนุนฟองไปแล้วไปเลี้ยงลูกนะ โอเคครับผมเยี่ยม สปินเนอร์เบทเมาโบนะครับสี สีปนินทำเป็นสีปนินแต่มันออกเป็นสีจุดๆเออเท่เหมือนกันแต่ก็ปลาแดก แล้ว <laughs> แดก นี่นะครับ สปินเนอร์เบท โอเคครับเดี๋ยวหาคอกต่อไป